เอาเลยแม่
ไม่ต้องยุ่ง
ทองระยะไม่ทักไม่ถามครับ ลงโทษเจ้าธงชาติ
ไอ้ธงชาติ มึงทำอะไรเด็ดลิกลูกกู ฮะ
แม่ ธงชาติไม่รู้เรื่องจริง
มึงไม่รู้เรื่องเหรอ
ๆน้อง น้องล้มไปเอง
แม่ไม่เชื่อมันทำหน้าหนูแตกแม่
หน้าแตกขนาดนี้ล้มไปเองฮะมึงเอาอะไรคิดฮะ
เอาเลย
มึงเอาอะไรคิด
เอาแม่จ๋า
อยู่เฉยเลยไม่ต้องยุ่ง
มึงทำหน้าลูกกูแตกขนาดนี้ใครจะรับผิดชอบ
จัดการด้วยแม่
ฮะแล้วมึงยังมีหน้ามาบอกว่ามึงไม่ได้ทำ
แม่จ๋า
ถ้ามึงไม่ได้ทำแล้วใครทำฮะไอ้เด็กนี่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาเลยแม่
ไอ้พ่อมึงไม่อยู่นะมึงจะเพี้ยนหรือไม่หลังแรงไอ้เด็กนี่
เอาเลยแม่
แม่แม่ แม่ เฮ้ยเฮ้ย พอได้แล้ว
อะไรตัวมง
มันก็เพิ่งทำงานเสร็จอะแม่ไปตีมันทำไม
ทำไม
ข้าวมันก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
นี่มันเป็นเรื่องของกูมึงอย่าเสือก
อ้าว
หลีกทางไปกูจะทำโทษไอ้ธงชาติ
จะไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องของหนูไม่ใช่เรื่องของแม่อะไรทั้งนั้นแหละมัน แม่ไม่ได้เลี้ยงมันมาแม่จะไปตีมันไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ บ้านหลังนี้ฉันมีสิทธิ์ฉันเป็นแม่
อ้าวแล้วแม่ไม่ทำบ้านตัวเองมั่งอะฮะไปเช็ดถูบ้านตัวเองไม่กวาดบ้านตัวเองใช้คนอื่นเขาทำทำไมอะ
ไอ้ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นลูกมันก็ต้องทำจะมาใช้อะไรกูล่ะกูเป็นแม่ฮะ
ได้เว้ย
เอาเป็นแม่แล้วทำไมไม่ปกป้องลูกบ้างอะ
นี่ มึงอย่าเสือกมึงหลบทางไปกูจะทำโทษไอ้ธงชาติ
เอาเอา จะไปตีมันทำไมแล้วเอายัง
นี่อย่าขวางได้ไหมฮะมันไม่ใช่เรื่องของมึงเลยไอ้ตุ้มมง
ไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องไม่ได้แล้วแม่แม่ทำแบบนี้มันทำไม่ถูก
ทำไมทำไม่ถูก
อ้าวแม่จะไปตีมันไม่ได้แม่ไม่ได้เลี้ยงมันมา
มันไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นแหละมันอยู่ในบ้านนี้มันก็ต้องเป็นลูกกูอยู่ในความดูแลของกูมึงก็อย่าเสือกสิ
เฮ้ย
ให้หลบไงไอ้ตุ้มมง
อะโธ
ให้หลบมึงไม่หลบใช่ไหม
ไม่ลด
เฮ้ย พี่
การ เสือกแฝงแล้วแน่หาเรื่อง
อีพวง มึงทำหัวกูแตกมึงกับกูอะตายกันไปข้างเลย
ทำไม
พี่ อย่า พี่สมองอย่าทำแม่เลย
บอกอย่า
พี่อย่าทำแม่เลย พี่ พี่อย่าทำแม่
มาแล้วครับทางด้านขุนพลเริงชัย
พี่อย่าทำแม่
อะไรเนี่ย
มาถึงไม่ทักไม่ถามครับ
ตุ้มมง
ลงโทษเจ้าต้องมองอย่าง
ทำอะไรเนี่ย
เดียวอย่างเดียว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 
ทำอะไรเนี่ยฮะตุ้มมง พ่อไม่อยู่บ้าน นี่คิดจะฆ่าแม่เลยเหรอ ฮะ เล่นเห็น สู้กับน้องด้วย ทำไมทำแบบนี้เนี่ยฮะ ฟังไม่รู้เรื่อง ยืนอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพ่อจะไปถามแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นอย่างที่พ่อเห็น หัวสิบเอ็ดแผลตัวอีกต่างหาก
มาถึงก็ตีเอาตีเอา ไม่ถามใครผิดใครถูกแบบ หลงเมียดิก็ไม่หลงเมียได้ไงก็แดกหาน้ำแช่ตะปิ้งเข้าไปดิ
คุณพี่คะ
เกิดอะไรขึ้นอีกอะทำไมพี่ไม่อยู่บ้านแล้วมันต้องมีเรื่องวุ่นวายแบบนี้ตลอดเลย
จัดการให้พวงอาญาด้วยนะคะที่มันเกิดเรื่องวุ่นวายแบบเนี้ย
ไหนเล่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ต้นเหตุมันเป็นเพราะไอ้ตุ้มมงเลยสิคะ
ตุ้มมองก่อเรื่องอะไรอีก
ใช่สิคะตุ้มมงเลยสิจริงๆแล้วเนี่ย ดิฉันเองเห็นธงชาติเขาทำงานบ้านงานเรือนมาเหนื่อยๆสงสารพวงอายาก็เลยช่วยแดกลิ้นนะเอาข้าวไปให้กับธงชาตินั่นกินแต่ไม่คิดเลยนะ ว่าตุ้มมงจะนิสัยเสียอะไรแบบนี้ไปอดหาอะไรตายอยากมาจากไหนก็ไม่รู้มาแย่งข้าวของชาติต้องกินนะคะ
อะไรนะ
ใช่ค่ะ
นี่ ตุ้มมงแย่งข้าวน้องกิน
ใช่ค่ะ ตุ้มมงอะแย่งข้าวพี่เขาได้ยังไงเนี่ย พี่เขาทำงานมาเหนื่อยๆ
แย่งข้าวน้องกินแย่งแย่งข้าวน้องกินเหรอฮะตุ้มมงแย่งข้าวน้องกินทำอย่างนี้ได้ยังไงทำอย่างนี้ได้ยังไง ใครสั่งสอนฮะ ใครสั่งสอนให้แย่งข้าวน้องกินโตเป็นวัวเป็นควายหาข้าวกินยังไม่ได้เหรอ แหกปากแหกคอทำไม ตุ้มมง น้องทำงานบ้านเหนื่อยจะเป็นจะตาย แทนที่จะช่วยน้อง ช่วยน้องทำงานบ้านหาข้าวมาให้น้องไม่ใช่มาแย่งข้าวน้องกิน ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย อ๊บ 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 ฟังพ่อก่อน จะทำนิสัยแบบนี้นะ มันยังไม่จบแค่นี้นะตุ้มมง อึ๊บ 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 ยืนรออยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ
พี่คะ
โตจนป่านนี้นะ ตุ้มมง ถามหน่อยเถอะ กลางค่ำกลางคืนก็ไม่อยากจะนอน นอนแม่เช้าทุกวันเลยทำอะไรฮะ
หนู หนูหนูจะรอใส่บาตร
มันก็ดีอะใส่บาตร แต่ตีสามหรือตีสี่มันทำอะไรไม่นอน
หนูก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ออกกำลัง
เวลานี้เหรอลูก
หนูออกตีสามตีสี่ตลอด
กำลังกายอะไรลูกฮะ
ก็หนูออกกำลังกายร่างกายได้แข็งแรงมีภูมิคุ้มกัน ที่พ่อไปพ่อไปออกกำลังกายกับมงไม่เป็นไรอะถ้าเกิดพ่อไปเดี๋ยวมงเดี๋ยวพ่อต้องต้องเอาเอาค่าครูไปด้วยนะพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
รู้ดีออกกำลังกายเลยแพง
ครูเป็นผู้หญิงสอนโยคะ ชั่วโมงละ
เลอะเทอะใหญ่แล้ว
ชั่วโมงละพันกว่าบาท
และโตจนป่านนี้นะเรียนป ห้า มากี่ปียังไม่จบอีก
ห้าปี
เรียนป ห้า ห้าปี นี่น้องโตไล่หลังมาแล้วเนี่ย
ปห้าก็เรียนห้าปีปหกก็เรียนหกปี
นะ นี่เอามาจากไหนเนี่ยไม่อายเขาหรือไง
ไม่หนูไม่อยาก
ทำไมไม่จบสักที
หนูไม่อยากออก
ทำไมลูก
ก็หนูติดพันคุณครู
ติดพันคุณครู
โอ้ไม่มีที่ไปแล้วเนี่ย
จุกยังไม่รู้จักหัวเลยนี่จะมีเมีย
พ่อไม่ตัดให้หนู
พ่อพ่อเหรอ รออยู่ตรงนี้เลย
คุณพี่คะ ภรรยาก็ไม่ยอมอีกอย่างนะคะ
มีอะไรอีก
โอ้ยตุ้มมงไม่หนำซ้ำผู้ยังเลยค่ะเขาใช้วาจากับแม่ดูนี่พูดมาได้ยังไงก็ไม่รู้
ยังไม่จบอีกเหรอ
ตุ้มมงนะเขาไม่พอใจฉันนะคะตายแล้วว่าอีฉันมาคำหนึ่งนะคะก็เจ็บแสบมากเลยค่ะ
ทำไม นี่ต้องมองว่าคุณพวง
ใช่
ว่าว่าอะไร
ค่ะ อีตอแหล
พ่อ
ตุ้มมง ไปว่าแม่เขาแบบนั้นได้ไงเนี่ย
หนูน่ะหนูไม่ได้ว่าแม่ตอแหลเลย
ก็แม่เขาบอกพ่อมาแบบนี้
วันแม่ก็ตอแหลเองอ่ะ แม่ก็ตอตอแหลจัด
นี่มึงเอาไม่ต้องจัดก็ได้นะ
ตอ ตอแหลจับได้เนี่ย
ปากดีจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจุกมึงจะเอาไว้ไหม
แต่พี่ว่าตุ้มมงเขาก็พูดถูกนะ
พี่ คุณพี่ต้องฟังสิคะ
ไม่ได้สิ ตุ้มมง
เอาอีกแล้ว
ไปว่าแม่เขาได้ไง
ไปไป
ฮะ ไม่รู้จักกันละเทศะไม่มีมารยาทพูดกับผู้ใหญ่เนี่ย พูดแบบนี้ได้ไง
ตายสำลักให้ตาย
ทำดีๆ ทำดีๆอย่ามาสำออย เดี๋ยวพ่อจะถามน้อง ว่าตุ้มมงผิดจริงหรือเปล่า และถ้าน้องบอกว่าตุ้มมงผิดจริงๆแล้วก็ โดนหนักกว่านี้แน่ ตุ้มมองเป็นไรอะลูก
หนูไม่ค่อยสบายหนูหนูแพ้อากาศเออ
อะไรติดคอหรือเปล่าลูก
หนู
ฮะไหนพ่อดูสิ
อ่าอ่าเล่มาเล่มา
อ้าปากสิลูก
มา
ไหนพ่อดู ไปกินกินยาซะ ไอชอบคน
มันติดตะเลดด้วยไง
ไอ้ติดตะเล่
มาใหม่ตลอด
สามตัวตีสามกัน
ธงชาติ เล่าให้พ่อฟังได้หรือเปล่าลูก ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก และตุ้มมงเนี่ยเขาผิดจริงหรือเปล่า
ธงชาติไม่รู้จ้ะพ่อ พ่อถามคนอื่นดีกว่านะจ๊ะ
ได้ลูก พ่อชอบทรงผมหนูมากเลย เอ่อ เด็ดฤทธิ์
ครับพ่อ
แล้วก็ฤทธิ์สีดวงลูก
มึงนั่นแหละ พ่อก็เรียกมาในเมืองไทย
โอ้ชื่อ
ชื่ออะไรนะลูก ชื่ออะไร
ลิเด็ดกับพ่อ
อ๋อฤทธิ์เดช
อ๋อนี่เด็ด
เนี่ยหนูเนี่ยพอจะเล่าให้พ่อฟังได้หรือเปล่าว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใครผิดใครถูกพ่อจะได้จัดการ
เออ พ่อหนูเล่าหนูเล่าได้
หนูเล่าได้เหรอ
หนูเล่าได้หนูได้อยู่ตั้งแต่ต้นเหตุการณ์จนจบ